สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนภาษาพาทีในบทที่เจ็ดเรื่องเพื่อนรักเพื่อนเล่น ก่อนอื่นเรามารู้จักคำนำเรื่องกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ถู ถอ อู ถู วิ่ง วอ อิ งอ วิง ไม้เอก วิ่ง พ่น พอ โอ นอ พล ไม้เอก พ่น หัวเราะ หอ อัว หัว รอ อ เราะ หัวเราะ คูเข่า คอ อู คู ไม้โท คู ขอ เอา เขา ไม้เอก เข่า คูเข่า อาบน้ำ อ อา บอ อาบ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ อาบน้ำ สับปะรด สอ อะ บอ สับ ปอ อะ ปะ รอ โอ ดอ รด สับปะรด มาดูกันต่อค่ะเด็กๆ
ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้าห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด